สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ beyerdynamic MMX 150 USB Gaming Headset ครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงแบรนด์ beyerdynamic นะครับ น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับพรีเมียมจากประเทศเยอรมนี เขาจะมีชื่อเสียงกันด้านการผลิตหูฟัง ไมโครโฟน และอุปกรณ์เสียงที่ใช้ในระดับมืออาชีพนะครับผม จุดเด่นของแบรนด์ beyerdynamic เนี่ยนะครับคือหนึ่งเลยนะฮะคุณภาพเสียงของเขาระดับสตูดิโอนะแน่นอนว่าเขาจะมีการ mix เสียงนะครับให้สมจริงคมชัด โดยเฉพาะเสียงกลางเสียงแหลมที่มีความละเอียดสูงนะครับแบรนด์นี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของวัสดุที่ทนทานนะครับเพราะตัวของเขาเองเนี่ยใช้วัสดุที่เกรดพรีเมียมมากนะครับทำให้หูฟังทุกตัวของเขาเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมาก อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการปรับแต่งเสียง เช่น การปรับตั้งค่าที่รองรับสำหรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้งานปกติ หรือการใช้งานในระดับมืออาชีพที่เอาไว้ใช้ในสตูดิโอใหญ่ๆนะครับผมดังนั้นนะครับแบรนด์ beyerdynamic เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ถ้าเป็นพวก Sound Engineer หรือว่าอะไรพวกนี้เขาจะรู้จักกันแน่นอนนะครับว่าแบรนด์นี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้กันในระดับมืออาชีพจริงๆนะครับวันนี้นะครับแบรนด์ beyerdynamic นะครับก็ได้ส่งตัว Gaming Headset มาให้เราได้รีวิวกัน ก็ต้องขอขอบคุณ beyerdynamic Official Thailand นะครับที่ส่งตัว beyerdynamic MMX 150 มาให้เรารีวิวกัน วันนี้เราก็จะรีวิวกันทั้งในเรื่องของวัสดุนะครับงานประกอบนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานจริงในการเล่นเกม แล้วก็การใช้งานทั่วไปด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัว beyerdynamic MMX 150 เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่ผมสะดุดตาตอนที่แกะกล่องพัสดุออกมานะครับก็คือหนึ่งเลยกล่องสวยมากนะครับผมชอบมากเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือเป็นกล่องสีดำๆแบบนี้นะครับผมซึ่งเขาก็จะมีเขียนคำว่า Brand Identity Innovation นะครับแล้วเขาก็จะมี Priority Service ที่เราสามารถโทรไปเพื่อสอบถามการหากสินค้ามีปัญหานะครับเราก็สามารถเคลมสินค้าได้กับทางเบอร์โทรที่เขาให้หน้ากล่องตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับของ beyerdynamic นะครับที่เป็นรูปคล้ายๆตัว Y นะครับแล้วก็เขียนข้างล่างว่า beyerdynamic ซึ่งตัวนี้ก็จะมีรูปสินค้าอยู่ตรงนี้นะเป็นคาดขาวอยู่ตรงนี้นะนะครับแล้วก็จะมีรุ่น MMX 150 เขาบอกเลยว่าตัวนี้เป็น Studio Class USB Gaming Headset ดังนั้นนะฮะลบภาพจำไปก่อนหูฟังเกมมิ่งธรรมดานะตัวนี้มันเป็น Studio Class นะนั่นหมายความว่าเสียงที่ให้มาในหูฟังตัวนี้มันต้องมีความละเอียดมากกว่าตัวหูฟังเล่นเกมธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วนะครับฟีเจอร์ข้างกล่องครับเขาจะอยู่ตรงนี้นะเป็นจะเป็นส้มๆคาดส้มตรงนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้กรีดนะครับเพื่อเปิดกล่องนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เขียนว่า enjoy นะเดี๋ยวดูฟีเจอร์กันฟีเจอร์มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือมี Meta Voice Microphone นะครับแน่นอนครับตัวนี้มีไมโครโฟนมาให้ด้วยในตัวนะฮะตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนแบบ cardioid นะครับผมมี driver ขนาด เก้าจุดเก้า มิลลิเมตร นะครับก็คือรับเสียงแบบรอบทิศทางนะครับผมอ่ะอันที่สองนะครับจะเป็น Augmented Mode นะครับเป็นการเปิดโหมดเพื่อรับฟังเสียงด้านรอบนะครับหรือ ambient sound ด้านนอกนะครับในที่เราเคยได้รีวิวกับ เอ เอ็น ซี ทั่วไปแต่อันนี้เขาเรียกว่า Augmented Mode นะครับอ่าโอเคนะอีกอันนี้ก็คือ Studio Class Sound Design นะครับ Play Like a Pro with beyerdynamic Sound นะครับแน่นอนตัวนี้จะมีการปรับแต่งจูนเสียงมาให้เหมือน Studio Class แน่นอนนะครับวันนี้ก็จะเป็นที่เขาการันตีมาว่า Play Like a Pro เลยนะอันที่สี่นะครับก็เขียนคำว่า Premium Memory Foam นะครับ Cushion นะครับก็คือตัว Memory Foam ที่อยู่ในหูฟังเนี่ยก็จะมีความ Comfort นะครับมีความสบายในการใส่รับรองว่าไม่เมื่อยหูแน่นอนแม้จะใส่ในระยะเวลาข้อที่ห้านะครับก็คือเป็น Extremely Durable Material นะครับผมตัวนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือเขามีความทนทานทางด้านวัสดุอุปกรณ์ที่เขาใส่มาในหูฟังตัวนี้นะสองก็คือตัวนี้สามารถถอดประกอบเปลี่ยนได้ทุกชิ้นส่วนนะครับที่มีปัญหาคุณก็สามารถเอาไปซื้ออะไหล่ part หรือว่าถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายๆนะเดี๋ยวมาดูข้างในกล่องดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับอ่าข้างในกล่องนะครับหนึ่งเลยก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผมของ beyerdynamic MMX 150 นะนะครับแล้วก็จะมีตัวหูฟังนะครับเป็น MMX 150 อยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันที่ตัว layout นะนะครับแล้วก็ตรงกลางตรงกลางตรงนี้นะครับจะมีไมโครโฟนนะครับหนึ่งตัวนะครับมาให้นะครับอย่างที่บอกตัวนี้เป็นไมโครโฟนที่เป็นการรับเสียงแบบ cardioid นะฮะดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาประกอบกันนะครับเป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวนะครับและด้านล่างนะครับของกล่องนะครับก็จะมีกล่องใส่สาย bundle มาให้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันว่ามีอะไรบ้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะในกล่องเนี่ยใส่โฟมมาค่อนข้างดีนะครับซึ่งมันกันกระแทกสำหรับหูฟังได้ดีมากๆนะครับเอาล่ะนะฮะอันนี้ก็คือตัว beyerdynamic MMX 150 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะนะครับแล้วก็ตรงนี้ในกล่องนะครับที่บอกว่ามีสายอยู่ในนี้สองสายนะครับเป็นยังไงนะครับสายตัวนี้นะครับจะเป็นสายถักนะครับที่หนึ่งอันจะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับอีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะสำหรับเอาไว้อุปใส่อุปกรณ์ที่รองรับเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับในส่วนของตัว ยู เอส บี Type C ตัวนี้จะมีแง่งๆนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับเป็นกริปล็อกสำหรับตัว ยู เอส บี Type C ในของตัวหูฟังนะครับจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเป็นสาย ยู เอส บี Type C ออก ยู เอส บี Type A นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถเอาไปเสียบพวกคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับที่รองรับ ยู เอส บี Type C แต่ว่าเราก็ต้องหาหัวแปลง ยู เอส บี Type Type C มาแปลงตัว ยู เอส บี Type A ตัวแปลงมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นตัวแปลงแบบนี้นะครับก็สามารถเอาไปเสียบพวกมือถือได้นะครับแต่ถ้ามือถือคุณรองรับแจ็ค สามจุดห้า นะนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับก็สายถักเป็นสายค่อนข้างดีนะสวยด้วยนะครับตรงนี้จะมีสกรีนโลโก้ beyerdynamic มานะครับแล้วก็สายถักเนี่ยค่อนข้างจะโอ้โห ดูแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ ตัวหูฟังนะครับจะบุด้วย memory foam นะครับ ซึ่งโฟมเนี่ยมันจะนุ่มๆนะ นุ่มๆ นุ่มมากๆนะครับผม ผมไปลองใส่มาแล้วนะครับ ใส่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยถือว่าสอบผ่านเลย ไม่ร้อนหูนะครับ แล้วก็ไม่บีบหูนะครับผม ผมเคยมีตัวหนึ่งที่บีบหูมากๆนะครับ แล้วต้องใส่มันเป็นระยะเวลานานนะครับ ซึ่งมันจะเมื่อยหูมากๆนั่นก็คือตัว Go Wireless นะ ตัวนี้นะครับ เสียงดีจริงๆนะครับ แบรนด์ Sony นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะหนีบหูมากๆนะครับ แล้วก็เวลาใส่มันจะไม่ค่อยสบายหูเท่าไหร่ มันจะหนีบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราแบบโอ้โหรู้สึกแบบปวดหูมากๆ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะต้องมีความบีบหูอะไรเลย เพราะว่าตัววัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็นบุนุ่มจริงๆ แล้วก็สบายหูมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะครอบเข้าไปในหูเลยนะครับ ในตัวของพลาสติกนะครับจะเป็นพลาสติกเกรดค่อนข้างดีนะนะครับ งานประกอบเขาดีมากๆนะครับ แล้วก็ตรงก้านตรงนี้นะจะเป็นเหล็กนะครับผม สังเกตว่าบางแบรนด์นะครับให้มาเป็นพลาสติกมานะ แต่ตัวนี้ให้มาเป็นเหล็กเลยนะครับ ซึ่งมันไม่มีทางหักแน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็ตัวสายตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายแบบที่รู้สึกว่ามันเป็นสายที่มันประกอบเข้าไปข้างในอ่ะคือถ้าตรงนี้สายสายตรงนี้ขาดเขาก็สามารถหาตัวมาเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าตัวหูฟังเนี่ยมันจะพังง่ายแน่นอนนะครับ ในส่วนของการยืดหดได้นะครับ มันก็จะยืดหดได้ประมาณหนึ่งนะ คนหัวใหญ่ผมว่ามันก็ใส่ได้อยู่นะครับ แล้วใส่แล้วก็ไม่เมื่อยด้วยนะครับผม ในส่วนของตัว panel หูฟังการบังคับนะครับ มันจะมีปุ่ม knob อยู่ตรงนี้นะนะครับ ปุ่ม knob ตรงนี้นะครับ ผมจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเวลาทำงานของมันก็คือเวลาเลื่อนขึ้นตรงนี้มันก็จะเป็นการปรับเสียง adjust volume นะครับ ในส่วนของกดหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นการมิวเสียงไมค์นะครับ ก็คือปิดเสียงไมค์ไปเลย แล้วกดอีกหนึ่งครั้งเป็นการเปิดเสียงไมค์นะครับผม อีกการใช้งานหนึ่งนะครับก็คือการใช้งานเปิดโหมด augmented mode นะครับ augmented mode ก็คือการได้ยินเสียง environment รอบข้างนะครับ แม้แต่การคุยกันเราก็ได้ยินเสียงเนาะนะครับ augmented mode เปิดยังไงนะครับ ก็กดลงไปที่ตัวโหมดตัวนี้สองวินาทีนะครับ และถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งอีกสองวินาทีนะครับ นั่นก็คือเป็นการปิด augmented mode นั่นเอง ก็ค่อนข้างจะทำได้ค่อนข้างดีและก็ใช้งานง่ายนะครับ อ่ะ พอร์ตตรงนี้นะครับเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ ก็สามารถใส่ได้ทั้งแจ็คหูฟัง สามจุดห้า อย่างนี้นะครับผมใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ หรือเป็นแจ็คหูฟังแบบ ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ ในตัวนี้นะครับก็คือรูใส่แจ็คไมค์นั่นเองนะครับ นี่แจ็คไมค์เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะก็จะใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานตัวไมโครโฟนได้นะครับ ผมถ้าไม่ใส่จะใช้งานไมโครโฟนไม่ได้นะนะครับ ตัวแจ็คไมค์ก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ผมก็สามารถใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็เอาไปคุยในปาร์ตี้นะครับ หรือเอาไปใช้อัดเสียงได้เลย ไมโครโฟนตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะมีการเปิดคลิปเสียงที่ผมอัดไว้ให้นะครับ เป็นการ test ใช้งานไมโครโฟนนะครับ ก็สามารถเข้าไปฟังเสียงได้นะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีการ test ในการเล่นเกมมานะครับ จากเกม Delta Force มา ดังนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
เอาละครับ อันนี้คือไมโครโฟนจากนะครับ beyerdynamic นะครับ MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ ตอนนี้เรามาลอง test Firing Range ใน Delta Force กันนะครับ ว่าเสียงไมโครโฟนที่ได้ออกมาเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็คือไมโครโฟนของเขาเองนะ ไมโครโฟนของเขาจะเป็นแบบ cardioid นะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอกทั้งหมดเลยนะครับผม เสียงที่ได้มาเนี่ยคือแบบเหมือนใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมใช้เลยนะนะครับ เนี่ยเวลาเอาไว้คุยปาร์ตี้แค่นี้มันก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือว่าเอาไว้อัดเสียงลงคลิปหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากนะสำหรับไมโครโฟนของ beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะ ผมเปิดเสียงเกมไปด้วยนะ แล้วก็พูดไปด้วยนะครับ ถือว่าเอามา stream เกมอย่างเงี้ยไมโครไมโครโฟนตัวนี้คือไม่ต้องซื้อไมโครโฟนอ่าไมค์คอนเดนเซอร์แยกออกมา น่าสนใจมากนะครับผม ไมโครโฟนจาก beyerdynamic MMX หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ
Objective Alpha clear. Neutralize all enemy forces. Target located! Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเสียงของไมโครโฟนนะครับแล้วก็เสียงของเกมที่ผมบอกได้เลยว่าตัว MMX หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยนะครับได้ยินเสียงเท้าค่อนข้างชัดมากๆนะครับในการเล่นเกมนะครับเสียงปืนนะครับเสียงระเบิดดังสะใจมากๆนะครับแต่ว่ามันจะเน้นในเรื่องของเสียงกลางแล้วก็ในช่วงย่านเสียงที่ค่อนข้างแหลมนะครับดังนั้นใครที่ชอบโทนนี้ในการเล่นเกมนะอย่างผมเนี่ยเคยใช้ Go Wireless มานะครับแน่นอนแหละ Go Wireless อาจจะเสียงไม่ถึงตัวนี้นะครับแต่ว่าเสียงมันจะเป็นในแนวทางเดียวกันซึ่งเสียงเบสเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าดังสะใจอะไรใส่กระแทกขนาดนั้นแต่มีในในเรื่องของเสียงย่านต่ำนะมีนะครับแต่ในเรื่องของเสียงเท้านะครับเสียงกลางนะครับเสียงที่เราจะต้องได้ยินในการเล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับตัวนึงนะครับการดูหนังฟังเพลงนะครับก็อย่างที่บอกครับก็คือเสียงของเสียงกลางเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กอะไรอย่างเงี้ยคือมาแน่นอนแล้วก็สะใจด้วยนะครับแต่ในเรื่องของเสียงแบบที่มันโทนต่ำอย่างไม่ได้กระแทกหูอะไรแบบชาวเบสต้องการนะครับประมาณนั้นคือใครที่เน้นเรื่องของเบสในเรื่องของการฟังเพลงเนาะหูฟังตัวนี้มีมีเบสนะครับแต่ว่าไม่ได้กระแทกหูขนาดที่ทำให้เราแบบโอ้สะใจกับตัวเบสมากขนาดนั้นนะครับหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังเล่นเกมไงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ part ของเสียงเนาะนะครับสรุปนะครับผมตัว MMX หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยนะครับเป็นหูฟังเล่นเกมที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับชาวเกมเมอร์นะนะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมที่มีประสิทธิภาพมากนะครับได้เปรียบในเรื่องของการได้ยินเสียงฝีเท้า ในระยะกลางใกล้ไกลถึงได้ยินหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงปืนเนี่ยค่อนข้างทำได้ดีแล้วก็สะใจมากๆนะครับในเรื่องของการเล่นเกมเนาะนะครับ แต่นะครับในเรื่องของเอาไปฟังเพลงเน้นเบสเนี่ยอาจจะยังด้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็สรุปมานะครับผม แล้วก็มีข้อจำกัดอีกอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือตัวของเขายังเป็นหูฟังเป็นสายอยู่นะครับ ยังไม่ใช่หูฟังที่ใช้ wireless นะครับ ซึ่งในราคานี้นะครับ บางแบรนด์เป็นหูฟังเป็น wireless แล้วนะครับ ซึ่งมี ยู เอส บี สองจุดสี่ มาให้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าแบรนด์ beyerdynamic เขาไม่ใช่แบรนด์ที่ผลิตหูฟังในช่วง range ที่แบบราคาถูกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหูฟัง wireless ของเขาอ่ะมันจะราคาสูงกว่านี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สนนราคานะครับของ beyerdynamic นะครับ MMX 150 นะครับ จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้าซื้อกับตัว beyerdynamic Official Thailand เนี่ย ก็จะสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ เพราะว่ามี สอง สีเนาะ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีเทานะครับ ซึ่ง สอง สีเนี่ยสวยหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว beyerdynamic นะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ beyerdynamic Official Thailand ที่ส่งตัว beyerdynamic MMX 150 USB gaming headset มาให้เราได้รีวิวกันนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อหรือดูอุปกรณ์ของ beyerdynamic นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ description เลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทาง AAgadget นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AAgadget ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องติดตามกันดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.